เอาละครับ พี่น้อง หมู่เจ้าพี่น้องเคยเห็นบักม่วงมหาชนกบ่ครับ อันนี้เป็นบักม่วงมหาชนก ปลูกปลอดสาร โอ้ย ก็ยังปลูกมาได้ 4 ปีแล้ว ปีที่แรกบ่เอาหน่วยมันครับ รดต้นมันรับน้ำหนักบ่ได้ ปิดถิ่มเบิด ปีที่สองจั่งเอาหน่วยมันครับ ปีที่สองได้ประมาณตันกว่านะครับ เป็นบักม่วงมหาชนก เพิ่นว่าบักม่วงกินทาน ก็เลยเอาไปทานนำวัดนำครูบาอาจารย์ ผู้เพิ่นมีการมีงานนะครับ ประมาณตันกว่าๆ นี่ล่ะ ปีที่สอง ปีที่สามมาได้ 3 ตัน ประมาณนั้นครับ โอ้ย ข่อยก็แก่เขาทำบุญเบิด บ่ได้ขายครับ เอาไปทาน ตั้งโรงทานนำวัดนำครูบาอาจารย์ เพิ่นมีการมีงานอยู่ไสก็ไปเด้อครับ ลงวัดละลังสองลังแหน่ ไปแจกทานนำ บักม่วงมหาชนกเป็นบักม่วงกินทานมาตั้งแต่พุทธกาลพะนะว่า <laughs> ปีว่าหันประมาณ 3 ตันครับ ปีแล้วมาหันก็เอาไปคือเก่าครับ นี่คือบักม่วงมหาชนกกินทาน แต่ตกปีนี้เป็นปีที่สี่ก็เลยสิแต่งเอากิ่งครับ ต้นใหญ่ครับ ต้นมันใหญ่แล้ว เพิ่นว่าคันบ่แต่งกิ่ง มันก็สิบ่เป็นหน่วยดก หน่วยมันก็สิบ่งามพะนะว่า เอ้ย ข่อยก็เลยได้อดสามาแต่งเอาคือเก่านะครับ เอาไว้แต่กินถ้าทาน สิพาเบิ่ง <laughs> โอ้ย เฮ็ดได้เบิดคุแนวเด้อข่อย แต่งแล้วจะเป็นจั่งซี้แหละครับ เพิ่นว่าให้แสงแดดมันลงกลางเด้อว่าซั่น เอางากลางมันออก พุ่มกลางมันให้มันเป็นลักษณะก้นครกว่าซั่น ลักษณะก้นครกก็เป็นจั่งซี้แหละครับ แต่งออกให้งาบางๆ เอางากลางมันออกให้แสงผ่ากลางได้ว่าซั่น อ้าว ก็ยังว่าต้นนี้เป็นตาเงิด เป็นดอกรุ่นหมู่ก็เป็นหน่วยรุ่นหมู่ เนี่ย ดกอักลากอยู่บัดทีเหนียว ก็พอเก็บ เอาไว้ถ้าเก็บกินหน่วยปลายมัน นี่อยู่สามสี่ต้นนี่แหละ มันเป็นดอกรุ่นหมู่ มันก็เป็นหน่วยรุ่นหมู่ตามธรรมชาติ ประมาณ 3 ไร่ก็จะอยู่ 250 ต้นนะครับ ที่ปลูกไว้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ยังบ่ทันได้แต่งกิ่ง มันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะครับ ต้นใหญ่บ่ อันนี้ยังบ่ทันได้แต่งกิ่งเด้อครับ เป็นหน่วยเสย <laughs> เอ้ย บ้านเมืองเขาเจ้า อันนั้นแล้ว เขาเจ้าแต่งตั้งแต่ 4-5 เดือนแล้ว เจ้าของหัวก็มาแต่ง ถ้าบ่ทันแต่งกิ่งมันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะครับ กลุ่มใหญ่บ่ หน่วยก็บ่ดกดอก หน่วยห้องมาแห้งตัวนี้มีหน่วยหนึ่ง ก็ย่านหยัง ย่านแต่มดแดง มื้อนี้ว่าสิเฮ็ดแต่งให้มันแล้วนะครับ จักสิแล้วบ่แล้ว ทำวันละนิดดีกว่าคิดจะทำ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ ตามแรงเจ้าของมี เดี๋ยวสิมาแต่งสู่เบิ่งเด้อครับ มื้อวานนี่ไม้ดีดตา บัดไม้ดีด ขี้เกียจเข้าตาแล้วยังคิดพ้อแว่นตาพี่น้องเอ้ย คนที่เป็นจั่งซั้นยังวะ <laughs> เพิ่นว่าให้แต่งกิ่ง ให้แต่งช่วงล่างมันก่อน ให้มันแปน จั่งค่อยไปแต่งง่าเทิงออก ตัวนี้นี่มดแดงอีกแล้ว วานนี่กัดเบิดมื้อ มดแดงอีกแล้วตัวนี้ ลืมเบิ่งฮังมดแดง มดแดงอยู่เทิงหัวพุ เดี๋ยวเอามดแดงก่อนพี่น้อง ออกกัน มดแดง มดแดง กัดเจ็บแท้ บ่ได้ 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 เห็นละฮังมัน ไหว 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 แจ้งตัวแก้เสียวออกกัน